พระมาหมดบ่
มาครบอยู่ครับผม พระยี่ พระยี่สิบเก้ารูปสามเณรหนึ่งรูปแล้วก็สามยี่สิบแปดสามเณรหนึ่งครับผมยี่สิบเก้าครับ
อืม ที่ว่า องค์ที่ขาเป็นแผลเศร้าไป ออกจากโรงพยาบาลมาวัดติ เออเห็นว่าจะไปโรงพยาบาลกันเหรอ มันน้ำซุมื้อนี่ มี ว่าจะเป็นแผลแน่ติดเชื้อติดนั่นติดนี่ไปหมดเด้ เพราะฉะนั้นเขาให้ระวังว่าให้เป็นแผลได้ เป็นดีที่สุดก็ สาเหตุไปเพ่งแนวอื่นก็ไม่ได้เด้ต้องเพ่งเจ้าของ ต้องตำหนิเจ้าของ มาระมัดระวังเฮ็ดหยังต้องระมัดระวังตัว เมื่อภาวนาไปภาวนา การเดินทาง คือโยมบางขู่บางคน การขับรถ ได้ทำสมาธิได้บ่ตัวการขับรถก็คือเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมู่นี่แล้ว เป็นเขาสมาธิเกิด สติบ่ทัน สมาธิ บ่รู้สึกตัวเข้าทางโค้งก็บ่รู้จักตัว สิหลบสิหลีกบ่ได้บ่รู้จักตัว นั่น สมาธิคือความนิ่ง ปัญญา วิปัสสนาหมดเนี่ย เห็นสมาธิปัญญามันเป็นสมาธิมันก็เกิดปัญญาผู้ความรอบรู้ต้องใช้ปัญญา การเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขับรถขับลาเฮ็ดไหน ว่าเป็นตัวสมาธิที่ตัวปัญญาเด้ ตัวสมาธินี่เป็นหลักแห่งการ ทำใจให้นิ่ง มีความสุขจึงจะเกิดปัญญา สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเนี่ย มีความสงบแล้วมันก็เกิดปัญญามีความรู้เด้ คำว่าสมาธิ นั่นการสมา สมาธิสติบ่ทันดีเนี่ยมัน เข้าสมาธิเรียกว่า สมาธิหัวต่อบ่มีความรู้ นั่นการสมาธิมีความรู้ก็ทำให้เกิดปัญญาตัว มันมีสองอย่างนี้ โดยเฉพาะเอาบริกรรมไปบริกรรมไปเผลอแป๊บเดียวได้ไป นั่น มันเข้าเพิ่มไปสติบ่ทันบัดนี้ก็นิ่งมิดจีรี ขับรถขับลากอันตราย ทำการทำงานทำนั่นทำนี่อันตราย นั่น ต้องขาดความระมัดระวังไปแล้ว ต้องมีความระลึกรู้ ก่อนจะทำสมาธิก็มีความระลึกรู้ซะก่อนว่า นั่นใจของเฮาได้เอาอยู่นำลมบ่เห็นลมบ่นั่นเป็นเครื่องหมาย เครื่องหมาย คำว่าทำสมาธิ เอาเครื่องหมายแนวอื่น มันผูกมัดใจยากว่าใจอยู่นำบ่ ผูกมัดสติยากว่าผูกใจได้บ่ นั่นคือเสียกกับผูกข้วยจังซี่แล้ว เสียกอันหนึ่งข้วยอันหนึ่งเป็นตัว นั่น <coughs> เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังตำหนังจังให้ระมัดระวังด้วยความระมัดระวัง บ่ฟังบ่เผลอ นั่น อันบ่ระมัดระวังก็เป็นแล้ว <coughs> บางคู่บางคนโอ้ยเดี๋ยวเหยียบนั่นเหยียบนี่ตำนั่นตำนี่เฮ็ดหยัง บ่ระมัดระวังเฮ็ดสักแต่ว่าเฮ็ดสักว่าทำบ่มีสมาธิ นั่นบ่มีสมาธิบ่มีสติอยู่กับการงาน เนี่ย การงานการเดินการนั่งการนอนยืนเดินนั่งนอนในอิริยาบถทั้งสี่ นั่นเพราะฉะนั้นสิ นั่งอยู่ในวัดอยู่จักก็กลับบ้านต่างกันบ่สั่งกันบ่มีสมาธิ บ่มีการทำสมาธิให้ระลึกรู้มีการระลึกรู้ ก็นั่ง นั่นก็นั่งอยู่บ้านก็บ่ได้มีสมาธิก็ได้แล้ว แต่อยู่วัดบ่ได้ ต้องมีความรอบรู้ในการเคลื่อนไหว ยืนนะเดินเดินนวัดนวาก็มีความสังรวม นั่งนะนั่น อันผู้ว่าเข้าใจเดินนวัดเมื่อขัดหลัง ก็บ่ได้เด้พระบัดนี้ จากบ่มือขัดหลัง เป็นว่าทาไง เออโอ้ยหลวงปู่บรรทัดไปเห็นเนี่ยโอ้สี่มือปั๊บโอ้คือทาไงแต่สำเร็จแต่เหรอ คน เหมือนว่าจะไปเทศเฉพาะย่ำนั่งเนี่ย เห็นเน็ตบ่ดีไม่ได้เทศก็โอ้ธรรมดามันก็บ่เข้าใจ มันบ่ถึงใจตรง มันไปบอกแนวนึงว่าเพิ่นให้แน่ เพิ่นก็บอกในทางที่ดีไหมสำเร็จว่าซั่น จังมือขัดหลัง สบายใจแนวไหนแต่ ทุกแนวไหนแต่คือจังมือขัดหลัง นั่น <coughs> คนร่ำคนรวยคนห่างคนนี้คนบ่มีหนี้มีสินคนดีมือขัดหลังอันเรื่องทางโลก คือนั่งกินข้าวของสิแล้ว นั่นอันอยู่ในวัดนั่งบ่ได้มือค้ำใจ อยู่ในบ้านก็นั่งบ่ได้กันผู้มีปัญญา นั่นกันผู้มีปัญญาก็นั่งค้ำใจเฉยกินข้าวเฉยมือข้างเดียวน่ะ เห็นว่ามือค้ำคายกิน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไป ตีแขนล้มปั๊บเลยเด้ผู้ใดมือคำใจรู้จักว่ามือคำใจ คำใจกินเขา บ่แม่น ระเบียบวัฒนธรรมอันดีอันงาม กุลสตรี พระพุทธเจ้าเอา จากผู้ยิ่งมาสอนพระสงฆ์ การนุ่งห่มสบง พับเข้าไปม้วนซ้ายเข้ามา อยู่ระหว่างครึ่งแข้งของตนเอง สูงกว่านั้นบ่ได้ต่ำกว่านั้นก็บ่ได้หรูหราฟุ่มเฟือย ย่างยากตัวก็ล่องครึ่งแข้งมุโลเฮ็ดตรวจสอบตาม ได้บวชมาบ่ล่ะพอดีบ่ซั่น นั่น เที่ยวก็บ่ให้ย้อนเด้เวลายืนเราให้เบิ่ง ว่า เชิงผ้าตะบงเสมอกันบ่เรื่องผ้าน้ำมุนั่นบางคู่บางคนทั้ง หลังถึงไหลแล้ว ทั้งหน้าเตื้อยเตเส ใส่บ่ได้แล้วดีบ่ดีก็เหยียบผ้าล่มตัว ตรวจสอบตัวการยืนเสียหยังทำหยังออกบิณฑบาตไป เหมือนมณฑลใส่ผ้าสบง ออกบิณฑบาต ถ้าอาบน้ำสำหรับพัดเปลี่ยนอยู่ในวัดเท่านั้น บางคนบ่เข้าใจนุ่งผ้าอาบน้ำรักษาผ้าสบงหลายเสียดายย่านเปี้ยนย่านนั่นย่านนี่เหมือนบ่เอามานุ่งแต่ได้ไปห่อไว้อยู่พุ่น นั่นใส่บ่ได้ นุ่งห่ม ปริมณฑลสบงทรงจีวร มือถือกรบิณฑบาตแน่ สบงทรงจีวรซ่อนสังฆาติ บาทสะพายบาทบิณฑบาตเลี้ยงชีพ นั่น นัวให้นอนเลี้ยงชีพเด้ บิณฑบาตเลี้ยงชีพอย่างหน่อยที่สุดมันก็ บินน้ำโยมเด้ อยู่นั่งวัดฉันน้ำโม ของพอใจแข็งแรงบ่ล่ะก็บ่เห็นมาฉันน้ำโมมาบ่ ผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานเบิ่งเพิ่นบ่ล่ะมีแนวขบแนวสันบ่ เป็นลูกเป็นหลานเบิ่งเพิ่นเด้อกันพ่อไปได้มาได้ก็มา บิณฑบาตอยู่ในวัดปี จังบ่เสียขอวัด ไปอยู่ผู้เดียวเฮ็ดตามใจชอบ นั่นใส่สวยฉันน่ะนะ เสียสละบวชก็มาจากเฮ็ดเบิ่งโมนะ โอ้ยบ่ได้ไปบิณฑบาตคนเฒ่าคนแก่เอามาแบบนี้ละบ่ต้องใส่บาตรดอกว่าไปอีกแต่เด้บัดนี้ เอาตามใจเจ้าของดูเด้บัดนี้ นั่นเพราะฉะนั้นเป็นจังบ่จะให้ห่างไกลจากหมู่จากพวกเป็นอย่างนี้ยัง จำเป็นที่สุดไปมาบ่ได้เด้ พอไปได้มาได้ก็ฝืนจักน้อยตัวจังบ่เสีย ประวัติตนเอง นั่นพระธุดงค์พระธุดงค์ต้องถือธุดงค์อยู่ซั่นบ่ได้ถิ่มเด้ มีแต่มีแต่ซื่อเว้าซื่อๆติ พระธุดงค์เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนซั่นติ ธุดงควัตร นั่น ให้รักษาเอาไว้เป็นตัว พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้สอนให้ยามตายจังไปเฮ็ดเด้ ฝืนทวนกระแส ยังมีชีวิตอยู่นี่เนี่ย นั่นเป็น เครื่องทรมานกิเลสเป็นเครื่องฆ่ากิเลส และก็เป็นเยี่ยงอย่างของกุลบุตรลูกหลานผู้สุดท้ายภายหลังแต่ผู้อื่นบวชก็มามึงดู หลวงพ่อชุดหลวงพ่อชุดใจคือมันเห็นจังสั้นคือได้ ไปเดี๋ยวเด้บัดนี้ อ่าบ่เก็บก็จะทำเจ็บบ่ป่วยก็ทำป่วยไปแน่แต่แล้ว <laughs> เพราะนั้นอยากให้ฝืนว่าฝืนก็ฝืนตัว มันจึง ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยกันหลวงปู่บ่บอกหลวงปู่ผิดบอกแล้วบ่เฮ็ดนำแล้วแต่ เพิ่นคือบ่บอกเพิ่นว่าเด้บัดนี้แน่ แนวอ้าง บอกเพิ่นนำพระเจ้าประสงค์เวลาไป ให้ความบริสุทธิ์ให้หยังเวลาบ่ได้ลงอุโบสถมันก็ยังมาเฮ็ดหลวงปู่เนี่ยอ่อนเพิ่นก็มาอยู่เด้ มาลงอุโบสถ <coughs> ช่วยกัน ออกตนญาติโยมก็ช่วยพระ นั่น พุทธบริษัทสี่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันรักษาพระศาสนา แต่พระอย่างเดียวก็ได้พระเฮ็ดผิดโยมสอนได้โยมบอกได้ มันมันสิแนวร่วมมือน้ำกันเด้ <coughs> มันก็ผิดไปถึงโยมถึงพระอีกแล้ว ไม่ช่วยกันรักษาพระศาสนาพุทธบริษัทภิกษุสามเณรอุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาคือผู้หญิง ช่วยกันรักษาพระศาสนา นั่น ดังนั้นเข้าใจโดยเฉพาะทางชาวบ้านก็คือกันใกล้วัดทำความสะอาดแน่หน้าบ้านหน้าซอง ว่าที่ซ้อมบ้านว่าสันกองหินกองทรายก็เต็มถนน ต่างประเทศเขาบ่ได้ ถนนเป็นสถานที่สาธารณะคนไปคนมา บ่มีรถแล่นสวนกันรู้บ่นี่ลองค่ากองหิน หลบบ่ทันค่ากองหินสาเหตุจากเจ้าของบ่บัน นั่น ที่ซ้อมก็เอาไว้ทางในเป็นตัว อันบ่ทันเฮ็ดบ่ทันทำก็เจ้าไปโอ้ยต่างประเทศก็เจ้าขี่ใส่รถไปพร้อมนี่ไปซ้อมถนนหนทาง นี่รถพ่วงใส่ไปซ่อมพวกเจ้าหน้าที่สอมทาง นี่สอมบ้านสอมซองก็บ่มีที่เขาเจ้าเฮ็ดใส่รถไปไปสอมให้ยามสิเมียก็ หนทางก็แปลนคือเก่า อันนี้โอ้ยเดี๋ยวของบ่ทันพร้อมอันนั้นบ่ทันพร้อมสร้างบ่ทันพร้อมมากอง เป็นปีเป็นเดือนก็มีลางคนเจ๊กะอยู่หั่น นั่น โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านก็บ่ใครเตือนกัน ทุกมื้อนี่ ไปเกรงใจกันทั้งสั้นทั้งซี่อยู่หั่นบ่เว้าเรื่องเฮ็ดดีเฮ็ดงามเด้ นี่แต่พุ่นไปเว้าเรื่องเฮ็ดจังได๋สิได้งบประมาณมา หาแนว กินประเทศชาติ <laughs> ข้าราชการข้าราชกิน <coughs> พัฒนาทางใจวัดพัฒนาตัวอย่างวัดพัฒนากับบ้านพัฒนาตัวอย่างวิตังมีกันอยู่รางวัลบ้านตัวอย่างตัว บ้าน เมื่อพุทธบ้านพระพุทธศาสนาอยู่ในหลักศีลหลักธรรมตัว ก็เห็นว่า คู่ขาดไหลลงร่อง ว่าขาดใหญ่อยู่ว่าซั่นว้ายก็ไปบอกกันนะแม่ว่าซั่นเนาะ ครับ ฝนตกมากเอาลงอีกตันคล้องอีกบ่เฮ็ดยากเด้ว่าซั่นเนาะ ให้บอก ให้พวก พอซื่นพอ ผู้เตียงผู้ใหญ่บ้านมันตัวไปบอกกับเจ้าของที่ คันบ่มีดินก็เอาใน หน้าก็ได้ตัว เฮ็ดสาขึ้นหันขึ้นบ่ดีกว่านั้นติ มหาตดำหน้าก็ได้ดีกันผู้มีปัญญา ทั้งหลายเพิ่นจะได้เฮ็ดสระน้ำให้น้ำหน้า ได้น้ำใส่ได้หยังใส่ พอดีมันได้ถมขึ้นสูงสูงรักช่วยกันรักษา มันแน่นถมให้มันแน่นแน่น นะไปกักน้ำไว้ให้ เอาไว้หลายๆดีบ่ดีบ่เปิดแล้วก็ให้คู่ขาด ลงคล้องมันจะให้ตั้งชิบหายติ มันมาแย่เอาทีกู เอาน้ำทับลงไปแล้วว่าตั้งท่าน บ่ซอยกันรักษา ไปว่ากันหลวงพ่อเฮ็ดนั่นก็ปลูกไม้ว่านไม้ก็ได้เขาบ่ท่านหมดนั่นตัวโดยเฉพาะมีสาโศกได้ยังได้อีกทำน้ำแรงปลูกไม้ปลูกหยังอีกได้อีกเพราะมีสาเด้ นั่น ทั้งหลายเพิ่นไปจ้างคนเฮ็ดสาเพิ่นตัวโอ้ยมีปัญญาพอได้ออกเหี้ยออกแห้งยาก <coughs> ผัก ร้อยน้ำได้ก็บ่อึด <coughs> <coughs> มันมีปัญญา มันมีปัญญาก็ มิตรจะ เสียความเจริญไหนเอารัดเอาเปรียบ <laughs> ใจบ่กว้างใจกว้าง ทรัพย์สมบัติก็กว้าง เงินทองของขาวก็ไหลมาถึงตัวมันใจแคบหลวงปู่ย้ำอย่างไรคนใจแคบมันเข้าบ่ได้หรอกว่า เป๋าปากกระเป๋าก็แคบนั่น <coughs> ไปซอยกันเฮ็ดซะ ตามผลพระท่านตกมื้อนี้ก็บอก เล็กน้อยเขาขับรถขับลาเขามันเขายากก็บอก ตั้งคณะกรรมการวัดแล้วเนี่ยหมู่บ้านแน่เว้ากันแล้วก็ เฮ็ดสาให้เขาเจ้าเอาดินขึ้นมา ได้ทันตัว ได้เดินทางออกกรุงเทพซ้ำก็ได้ วัดเสนานิคมทำครบรอบของ พระอาจารย์น้อย <coughs> มรณภาพอยู่อเมริกา ครบรอบเพิ่นสองสามปีแล้วมั้ง แล้วก็งานพุทธาภิเษกวันที่สิบสามของกระทรวงการต่างประเทศ <coughs> วันที่สิบสามท่านก็แล้วพุ่นละยังจะได้ กลับมาไป มือสองมือหมู่พวกหมู่คณะไป